รัฐบาลพ่อเลี้ยง ฉายานักการเมืองสุดฮาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เพื่อสะท้อนความคิดเห็นของสื่อมวลชนต่อการทำงานของรัฐบาล โดยปราศจากอคติส่วนตัว ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล จึงมีมติร่วมกันตั้งฉายารัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ แพทองธารชินวัตร ฉายา แพทองโพย ล้อมาจากชื่อของนายก แพทองธาร กับประเด็นดราม่า iPad คู่ใจ เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว พกโพยเครื่องเดียวอ่าน จดโหลดข้อมูลเสร็จสรรพจึงได้ฉายานี้มาครอง ภูมิธรรมเวชยชัย ฉายาสหายใหญ่ใส่บูทใส่ท็อปบูทนั่งเก้าอี้กลาโหมจากที่เคยอยู่กันคนละฝั่ง วันนี้ต้องคุมบังเหียนมาทำงานร่วมกับเหล่าทหาร ส่งท้ายปีจับมือพากันลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม และยังต้องรับบทหนักถึงหนักมาก แถมยังต้องคอยระวังหลังให้กับนายกอิงอีกด้วย อนุทินชาญวีรกุล ฉายาภูมิใจขวาง นอกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีคนที่สาม ยังสวมหมวกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ทำงานสามเดือนในรัฐบาลแพทองธาร พร้อมสโลแกนขอทำงานไม่ขัดแย้งใคร ล่าสุดบทสวนร่างพรบประชามติ เห็นต่างจากพรรครัฐบาล ประชาชนอย่างเราต้องจับตาบทบาทหลังจากนี้ ว่าจะสร้างผลงานให้ประทับใจอย่างไร พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ฉายา พีรพัง พังอุดมการณ์จากพรรคขั้วตรงข้ามตกลงปลงใจมาจับมือร่วมรัฐบาล ถูกคาดหวังจะมาแก้ปมเรื่องพลังงาน ให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำมันถูกลง แต่ก็สมฉายาคือ พีรพัง พังหมดไม่สนใจใคร ต่อกันด้วยคนนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ฉายา ทวีไอพีไม่บอกก็รู้ว่านายใหญ่ไว้ใจแค่ไหน นับตั้งแต่ภารกิจพานายใหญ่กลับบ้าน ส่งนายใหญ่ขึ้นชั้น สิบสี่ ครองเตียง วี ไอ พี แทนนอนเรือนจำถึงได้พักโทษ ทำให้สังคมมองว่าเป็นนักโทษ วี ไอ พี เรียกได้ว่าน่าจะถือบัตร วี ไอ พี ยึดเก้าอี้รัฐมนตรีไปอีกยาว และคนสุดท้ายที่ต้องพูดถึง เฉลิมชัยศรีอ่อน ฉายา ประชาธิเป๋ หัวป้ายประชาธิปัตย์ รั้งตำแหน่งหัวหน้าพรรค ประกาศพาค่ายสตอกลับมายิ่งใหญ่ จู่ๆพลิกหนีบทฝ่ายค้าน ไม่ติดอดีตไม่ฟาดฟันทางการเมือง กลืนอุดมการณ์คู่ปรับ เรียกได้ว่า เป๋ไปเป๋มา แบบจึ้งแบบสุด และทั้งหมดนี้ก็เป็นการตั้งฉายากันแบบขำๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินเชื่อว่ารัฐบาลไทยมีอะไรให้ประชาชนอย่างเราขำอีกเยอะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset